วิธีการ เปลี่ยนเพจนะคะ ในกรณีที่เรามีเพจอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใช้แอปที่ชื่อว่า Business Suite ตัวนี้นะคะ ก็อยากแนะนำนะคะว่าให้ไปโหลดมาก่อนเนาะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกแอปตัวนี้มันจะมีปัญหานิดนึงนะคะ มันมีวิธีการแก้อยู่เนาะ อันนี้ชื่อว่าตัวจัดการเพจนะคะ โอเค ก็คือเข้าไปตรงนี้เนาะ Meta Business Suite เนี่ยนะคะ กดเข้าไปเนาะ คราวนี้มันจะมีอยู่ข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ คลิกเข้าไปก่อนแล้วมันก็จะมีเพจต่างๆค่ะ ที่เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ เราไม่ต้องกลัวค่ะ เราจะมีกี่เพจเราก็สามารถสลับเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเนาะ แล้วก็ไปดูตรงจุดตรงนี้นะคะ มันจะมีข้อความตอบกลับ อยู่นะคะ ไปไล่ๆดูแต่ไม่ให้ส่งให้ลูกค้านะคะ ไปไล่ๆดูว่ามันมีอะไรที่เขาบันทึกไว้อยู่ หรือว่าอันไหนที่เราจะใช้ได้บ้าง อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ต้องลบ มีคนเอาไปทำไว้ อย่าไปลบของพี่นะคะ แต่ว่า อันไหนที่มันไม่ดีพี่จะลบออกเฉยๆ ก็สมมติแถม telesale อะไรอย่างเงี้ย อันนี้แถม telesale นี่จะต้องให้อันนี้ใช้อย่างเดียวนะคะ โอเค อาจจะเป็นนี่ลูกค้ารับขนาดไหนดีคะ อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยค่ะ สามารถไปดูได้ แล้วบางทีมันก็จะมีรูป มีอะไรรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปไล่ๆดูได้นะคะ ส่วนในกรณีที่ แอปตัวจัดการเพจเนี่ยมันมีปัญหานะคะ บางทีเนาะเราจะรู้สึกว่าทำไมแชทมันไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Messenger ตัวนี้นะคะ ตัว Messenger นี้นะคะของ Facebook เนาะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการก็คือให้กดตรงนี้นะคะ กดตรงที่เป็นขีดๆนะ ตึกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพจของเรา แค่นี้เอง มันก็จะใช้งานคล้ายๆกับ Business Suite ได้นะคะ ในกรณีที่ ตัวเฟซ มันแก้ไขไม่ได้นะคะ นี่แล้วก็ข้อความตอบกลับจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงรูปกระเป๋านะคะ คราวเนี้ยเนาะ โอเค ลองดูนะคะ